สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้พามาทำเมนูขนมไข่นกกระทาหรือขนมไข่เต่าแบบกรอบๆกลวงๆค่ะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะ มันเทศ3หัว ต้มหรือนึ่ง นำมาปอกเปลือกแล้วก็บดให้ละเอียดค่ะ พอบดละเอียดดีแล้วนะคะ ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป1ถ้วยตวงค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วกันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือใครชอบหวานก็เพิ่มเข้าไปได้นะคะ ตัดรสหวานด้วยเกลือ และใส่ผงฟูเข้าไป1ช้อนโต๊ะ น้ำปูนใส ประมาณ 20 ml ค่ะ คนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ น้ำปูนใสจะต้องค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เพราะเดี๋ยวจะแฉะเกินไป จะขึ้นรูปไม่ได้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันรำข้าว 10 ml ค่ะ หากไม่มีน้ำมันรำข้าว ใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันถั่วเหลืองแทนได้ค่ะ ใช้มือนวดผสมให้เข้ากัน เมื่อผสมเข้ากันดีแล้ว ลองปั้นดูค่ะ ว่าปั้นขึ้นรูปอยู่ตัวหรือเปล่า หากยังขึ้นรูปไม่ได้นะคะ ให้นำแป้งมันหรือเพิ่มส่วนผสมของเนื้อมันเทศลงไปแล้วก็นวดอีกค่ะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะปั้นทั้งหมดค่ะ ให้เป็นก้อนกลมตามขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ เสร็จแล้วนำลงทอดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันด้วยไฟกลางค่ะ ปล่อยให้ผิวด้านนอกสุกไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยๆใช้ตะหลิวคลึงให้ทั่วค่ะ เพื่อให้สุกถึงข้างใน ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งกดแรงนะคะ เมื่อขนมสุกทั่วถึงกันดีแล้วนะคะ เราจะใช้ตะหลิวค่อยๆกดย้ำๆลงไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบทุกลูกเลยนะคะ กดจนจมน้ำมันเลย กดแรงได้เลยค่ะ ตอนนี้เพราะว่าขนมข้างในสุกทั่วถึงแล้วค่ะ กดลงไปแรงๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวขนมจะแบนนะคะ ขั้นตอนนี้จะทำให้ขนมข้างในกลวงค่ะ
แม่ไหนพาหนูนะ แม่ไหนพาหนูอ่ะ ผู้พาหนูไหน ผู้พาหนูไหนอ่ะ ผู้พาหนูเหรอแม่
อะไรนะ
พาหนูไหน
ไหนล่ะ
แม่หนูไหน
ให้ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าขนมของเราจะมีความกรอบด้านนอกค่ะ ลองหยิบขึ้นมาเช็คดูสักลูกหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะว่าข้างในกลวงพอใช้หรือยังนะคะ ถ้ายังไม่กลวงก็กดต่อไปจนกว่าจะกลวงค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็ตักขึ้นพักบนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เท่านี้ค่ะง่ายๆ พร้อมขายหรือว่าพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนในครอบครัวได้รับประทานเล่นกันเพลินๆแล้วค่ะ สูตรนี้ไม่ยุบตัวนะคะ ทำขายได้เลย อร่อยมากนะคะ ใส่แค่น้ำปูนใสไม่ใส่กะทิ หรือถ้าใครอยากใส่กะทิเพิ่มความหอมความมันก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ส่วนตัวชอบแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใส่กะทิก็อร่อยได้ค่ะ มาดูความกลวงข้างในขนมนกกระทากันค่ะ ก็จะกลวงประมาณนี้เลยนะคะ กรอบนอกหนึบในหอมหวานกำลังดีค่ะ ข้างในก็จะกลวงๆแบบนี้เลย